วิธีสมัคร Twitter หรือแอป X ง่ายๆ ทำตามนี้สมัครได้แน่นอนครับ อันดับแรกถ้าใครยังไม่มี Twitter หรือ X เนี่ย ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ อันดับแรกใครยังไม่มีแอป Twitter หรือ X เนี่ย สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยใน Play Store กดเข้ามาและ search คำว่า Twitter ก็ได้นะครับ หรือคำว่า X ก็ได้เจอเหมือนกันนะครับ นี่ตัวนี้แล้วก็กดติดตั้งมาก็จะได้ตัวแบบผมเลย ก็คือตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปสมัครพร้อมกันเลย ตั้งแต่ หนึ่งถึงร้อยเลยนะครับ กดเข้าไปครับที่ X หรือ Twitter นั่นเอง เสร็จปุ๊บเนี่ยกดสมัครบัญชีครับ และเราก็ใส่ชื่อไปครับ Upgrade Skill อ่าดูซิว่าอ่ะถ้าติ๊กถูกอย่างเงี้ยแปลว่าใช้ได้อ่าอีเมลครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอดูก่อนแป๊บหนึ่งนะอ่ะอีเมลผมจะใส่ไปประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอเซ็นเซอร์ไปบางส่วนละกันนะครับอ่ะอีเมลดังกล่าวถูกใช้ไปแล้วเนาะเราก็ต้องใช้เป็น Gmail อื่นละกันนะ ขอใส่แป๊บหนึ่ง อันนี้เนี่ยใช้ได้อ่าวันเดือนปีเกิดครับ อันนี้แล้วแต่เราจะใส่เลยเนาะ จะใส่ตรงหรือไม่ตรงก็ได้ แต่ผมอาจจะใส่ตรงครับ แล้วก็จะเซ็นเซอร์ไว้ละกันนะครับ อ่ะผมใส่เป็นที่เรียบร้อย ผมเซ็นเซอร์ไว้ที่เรียบร้อยนะครับ กดถัดไปครับ รอตรงนี้มันหมุนสักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะรับรองความถูกต้องของบัญชีของคุณเนี่ย รับรองนะครับ อันนี้เนี่ยเขาให้เลื่อนเนาะ อ่า จับคู่สิ่งนี้ใช้ลูกศรเคลื่อนย้ายคนไปยังเบาะที่นั่งที่ระบุหนึ่งจากหนึ่งตัว R เนาะ อ่ะนี่บันไดตัว R โอเคส่ง ผมก็งงอยู่เหมือนกันนะ ถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ยก็จะยากหน่อยทำหลายรอบหน่อยละกันนะ อันนี้เนี่ยเขาก็จะส่งรหัสยืนยันไปทาง Gmail ที่เราใส่ไปนะครับ ผมต้องเข้า Gmail ก่อน โดยการกดถอยกลับไปครับ และติ๊กตรงนี้ครับ กด Gmail อ่ะผมได้รหัสมันเป็นที่เรียบร้อยกดวางไปครับ แล้วกดถัดไปครับ ใส่รหัสผ่านนะครับ อย่างน้อย แปด ตัวนะครับแนะนำให้มีอักขระอักษรแล้วก็อักษรพิเศษด้วยนะ เพื่อการที่ว่าจะได้ไม่โดนแฮ็กได้ง่ายๆนะครับ กดสมัครไปเลยครับ อันนี้เนี่ยเราจะอัปโหลดรูปก็ได้หรือว่าข้ามไปก่อนก็ได้สำหรับผมผมข้ามไปก่อนละกันเนาะอันนี้ชื่อผู้ใช้นะ เราสามารถเปลี่ยนได้อ่าดูซิว่านี้ได้ไหมไม่ได้นะครับแล้วก็ใส่ตัวเลขไปอีกนิดนึงอ่ะโอเคได้แล้วกดถัดไปครับ อนุญาตให้แจ้งเตือนเนาะดำเนินการต่ออนุญาตครับ แล้วก็บัญชีที่แนะนำก็กดติดตามไปก็ได้ครับ แล้วก็ติดตามหนึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบังคับให้กดติดตามนะ ผมติดตาม Netflix ดีกว่า กดต่อไปครับ เท่านี้เนี่ยก็สมัคร Twitter หรือแอป X เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครทำได้หรือไม่ได้ยังไงคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยสำหรับผมเนี่ยทำได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ก็ลองไปทำตามกันดู ถ้าติดขัดปัญหาตรงไหน ก็ลองคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาตอบ หรือใครที่ว่างก็หรืออยากตอบแทนผมว่าตอบแทนได้เลยนะครับผมบางทีผมไม่ได้ว่างก็เลยจะตอบช้าหน่อยสำหรับวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Upgrade Skill เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ